กองทัพภาคที่สองจัดพิธีถวายพระพรชัยมงคลและกิจกรรมเทิดพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที พลโทธัญญากิติสารแม่ทัพภาคที่สองเป็นประธานนำคณะข้าราชการหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่สองกระทำพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณณห้องศรีพัชรินทร์สโมสรร่วมเริงชัยค่ายสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาหลังจากนั้นเวลา สิบนาฬิกาได้ประกอบกิจกรรมจิตอาสาวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รักเอ่ยรักลูกณคูเมืองลานกิจกรรม Street Art หน้าวัดพายัพพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาซึ่งประกอบด้วยส่วนราชการเทศบาลนครนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมาตำรวจภูธรภาคสามสถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมาและนักศึกษาวิชาทหารร่วมกิจกรรมทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณรอบคูเมืองด้านหน้าวัดพายัพพระอารามหลวงตลอดจนบริเวณวัดอีสานและวัดบูรอีกทั้งยังได้เยี่ยมชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติเพื่อเป็นการแสดงพลังแห่งความจงรักภักดีในฐานะพสกนิกรชาวไทยที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่สองรายงาน